สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะว่าประสบการณ์ในวัยเด็กเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องชีววิทยาฮอร์โมนต่างๆ มันส่งผลต่อตัวตน พฤติกรรมเราตอนโตได้ไงบ้าง เหมือนที่ข้อมูลเรามีนะคะว่าจริง ๆ แล้วชีววิทยา จิตวิทยา วัฒนธรรมมันแยกกันไม่ออกเลยนะเวลาจะเข้าใจมนุษย์
ใช่ครับ คือเป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็อยากจะทำความเข้าใจให้ลึกขึ้นไปอีก ว่าไอ้ปัจจัยทางชีววิทยาเนี่ย โดยเฉพาะฮอร์โมน แล้วก็พัฒนาการสมองช่วงแรก ๆ เลยนะ มันมีอิทธิพลกับแนวโน้มพฤติกรรมเรายังไงในระยะยาว
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าจากฮอร์โมนที่คนพูดถึงบ่อยๆเทสโทสเตอโรนที่มักจะถูกมองว่าเกี่ยวกับความก้าวร้าว
ครับ คือจริงๆ เทสโทสเตอโรนเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องก้าวร้าวเพียวๆ นะครับ แต่มันเหมือนเป็นตัวเร่ง ตัวกระตุ้น ให้เราแสวงหาหรือรักษาสถานะทางสังคมมากกว่า
อ๋อ สถานะทางสังคม
ใช่ครับ แล้วประเด็นสำคัญคือสังคมนั้นๆน่ะให้รางวัลกับพฤติกรรมแบบไหนมากกว่า คือถ้าสังคมให้รางวัลกับการแข่งขัน เทสโทสเตอโรนก็อาจจะไปส่งเสริมทางนั้น แต่ถ้าให้รางวัลกับการร่วมมือ มันก็อาจจะส่งเสริมอีกแบบ มีงานวิจัยหนึ่งน่าสนใจมากทำในหนูตะเภา เขาพบว่าการได้รับเทสโทสเตอโรนเยอะๆตั้งแต่ก่อนคลอดเลยนะ มันส่งผลให้สมองมีลักษณะแบบว่า มีความเป็นชายมากขึ้น masculinize ทำให้พอโตขึ้นมาสมองตอบสนองต่อฮอร์โมนต่างๆ ไม่เหมือนเดิม
โห นี่คือวางโครงสร้างกันตั้งแต่ก่อนเกิดเลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนวางรากฐานไว้เลย
แล้วถ้าเป็นฮอร์โมนอีกกลุ่มล่ะคะ ที่เกี่ยวกับความผูกพัน การเชื่อมโยงอย่างออกซิโทซิน
อ๋อครับ ออกซิโทซินกับวาโซเพรสซินสองตัวนี้ก็สำคัญมากๆ ออกซิโทซินนี่จะเด่นเรื่องความผูกพันแม่ลูกเลย อย่างที่ทำให้แม่แกะจำกลิ่นลูกได้ หรือลิงตัวเมียดูแลลูกเก่งๆ
อือหือ
ส่วนวาโซเพรสซินก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกัน โดยเฉพาะในสัตว์บางชนิดที่ตัวผู้ช่วยเลี้ยงลูกด้วย มันจะไปกระตุ้นพฤติกรรมความเป็นพ่อ คือฮอร์โมนพวกนี้มันช่วยสร้างสายใยในสังคมตั้งแต่แรก ๆ เลยครับ
ฟังดูเหมือนฮอร์โมนนี่วางรากฐานไว้เยอะเลยนะคะ แล้วตัวสมองล่ะคะ โดยเฉพาะส่วนที่ใช้คิดใช้ตัดสินใจ ที่เขาว่าพัฒนาทีหลังเพื่อนเนี่ย มันโดนประสบการณ์ปั้นได้ยังไงบ้างคะ
อันนั้นคือสมองส่วนหน้าครับ frontal cortex ที่เราเรียกกัน ส่วนนี้แบบว่าพัฒนาเต็มที่ช้าที่สุดเลยครับบางทีลากยาวไปถึงช่วงวัยรุ่นตอนปลายหรือผู้ใหญ่ตอนต้นนู่นเลย
โหนานเหมือนกันนะคะ
ครับ ซึ่งการที่มันพัฒนาช้านี่แหละทำให้มันได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์เยอะมาก มากกว่าส่วนอื่น ๆ ที่อาจจะถูกกำหนดโดยพันธุกรรมมาค่อนข้างเยอะแล้ว
อ๋อ ค่ะค่ะ
สมองส่วนหน้าสำคัญมากเรื่องการควบคุมตัวเอง การตัดสินใจ การแสดงพฤติกรรมทางสังคมที่เหมาะสม คือเป็นเหมือน CEO ของสมองอะครับ และทีนี้พอมันต้องทำงานหนัก ๆ เช่น เวลาเราเครียดมาก ๆ หรือต้องคิดอะไรซับซ้อนเยอะ ๆ cognitive load มันก็อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมด้านอื่นได้เหมือนกันนะ เช่นอาจจะทำให้เราช่วยเหลือคนอื่นน้อยลงชั่วคราว เพราะสมองส่วนหน้ามันแบบว่ากำลังยุ่งอยู่
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนพอทรัพยากรสมองตรงนี้ถูกใช้ไปเยอะ ก็จะเหลือให้ส่วนอื่นน้อยลง แล้วถ้าวัยเด็กมันไม่ได้ราบรื่นล่ะคะ เจอเรื่องยากๆมา มันส่งผลกระทบยังไงบ้าง
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ พวกประสบการณ์เลวร้ายในวัยเด็กหรือ childhood adversity เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการถูกทอดทิ้ง ความรุนแรง ความยากจนมากๆ มันเพิ่มความเสี่ยงของปัญหาหลายอย่างตอนโตเลยนะครับ
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เช่น ปัญหาสุขภาพจิตอย่างซึมเศร้าวิตกกังวล หรือปัญหาในการควบคุมอารมณ์ ควบคุมแรงกระตุ้นตัวเอง ไปจนถึงพฤติกรรมต่อต้านสังคม เพราะประสบการณ์พวกนี้มันเข้าไปกระทบการพัฒนาของสมองส่วนหน้าเนี่ยแหละครับ ที่กำลังอยู่ในช่วงเปราะบางพอดี
อืม
และความเครียดเรื้อรังเองก็มีผลเสียโดยตรงต่อสุขภาพ และก็การตัดสินใจด้วย อาจทำให้เรามองอะไรแคบลง หรือเห็นแก่ตัวมากขึ้นในบางสถานการณ์ แต่ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่เจอเรื่องยากลำบากแล้วจะต้องมีปัญหานะครับ คนเรามีความสามารถในการปรับตัวฟื้นตัวได้ resilience ต่างกัน บางคนก็ผ่านไปได้ดีอย่างน่าทึ่งเหมือนกัน
ค่ะ ฟังดูซับซ้อนมากเลย สรุปแล้วไอ้คำถามที่ถามกันบ่อยๆ ว่า ยีนหรือสิ่งแวดล้อมอะไรสำคัญกว่ากันเนี่ยคำตอบมันคือยังไงคะ
คำตอบคือมันทำงานด้วยกันครับ ซับซ้อนมากๆ ยีนเนี่ยไม่ได้กำหนดพฤติกรรมตายตัวเป๊ะๆขนาดนั้น แต่เหมือนสร้างแนวโน้มหรือความไวต่ออะไรบางอย่างมากกว่า
สร้างแนวโน้ม
ใช่ครับ แล้วสิ่งแวดล้อมนี่แหละ ตั้งแต่ระดับเซลล์ในร่างกายเรา ไปจนถึงวัฒนธรรมสังคมที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นตัวควบคุมว่ายีนตัวไหนจะทำงาน หรือไม่ทำงาน หรือทำงานมากน้อยแค่ไหน ที่เราเรียกว่า epigenetics นะครับ เหมือนยีนเป็นพิมพ์เขียว แต่สิ่งแวดล้อมเป็นคนเลือกใช้วัสดุ หรือปรับแก้แบบนิดๆหน่อย
อ๋อ เข้าใจภาพเลยค่ะ
ๆ ดังนั้นวัยเด็กเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญมาก ๆ ที่ประสบการณ์จะเข้ามาปั้น หรือแกะสลักแนวโน้มเหล่านั้น โดยเฉพาะการทำงานของสมองส่วนหน้าที่เปิดรับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมเยอะมากในช่วงนั้น
งั้นก็สรุปได้ว่าวัยเด็กประสบการณ์ แล้วก็พื้นฐานทางชีววิทยาอย่างฮอร์โมน มันทำงานร่วมกันหมดเลยนะคะ เพื่อวางรากฐานพฤติกรรมตัวตนของเราในระยะยาว ผ่านกลไกการพัฒนาสมอง โดยเฉพาะสมองส่วนหน้าที่เหมือนฟองน้ำคอยซึมซับประสบการณ์ต่างๆ
ใช่เลยครับ และคำถามสุดท้ายที่อาจจะอยากฝากให้ไปคิดกันต่อก็คือ การที่เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่า ชีววิทยา ประสบการณ์วัยเด็ก มันมีอิทธิพลลึกซึ้งต่อเราต่อคนอื่นยังไงบ้างเนี่ย มันจะช่วยให้เรามองพฤติกรรมต่างๆ มองการกระทำของคนอื่น ด้วยความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจมากขึ้น หรือมองในมุมที่มันต่างออกไปจากเดิมได้บ้างไหม หรือได้อย่างไรบ้างครับ